วิ่งไปไหนแม่เหมียวไปไหนน่ะ ไอ้หนู แม่เหมียวไปไหนหนูตามแม่เหมียวมาแม่เหมียวไปไหนล่ะ ฮะ แม่เหมียวไปไหนลูก คอยกันย่างน้ำแมว <laughs> เอิดเบียกคักว่าเนี่ย มาเก็บฟืนพี่น้องมาหาเก็บฟืนเก็บหยังกันเลย พ่อลูกเจ้าของ เจอเหมียวก็เลยคุยกับเหมียว เจ๊เอ๋จุดอ จุดอ ครับ ไหนเหมียวมันไปไหนล่ะ ไม่ต้องไปตามมันหรอกเด้อเข้าบ้านเราเด้อ ไปเร็วไปหลังบ้านนั่นเด้อ โอ้ยเร็ว ไปหลังบ้านเราเลย นอนไปตรงภูเขาเลยเร็ว ตรงหน้าบ้านมัน มันบ้านคนอื่นนะแถวโน้นน่ะ แม่กลัวหนูไม่ปลอดภัยไงลูก แม่กลัวหนูจะไม่ปลอดภัยไปบ้านเราไป เออ เออไปฝั่งโน้นก็ได้นั่นไปดูวัวเด้อไป ไปดูวัวฝั่งโน้นเด้อ ไปเลย ไปคุยกับวัวก็ได้ฝั่งโน้นน่ะไปเร็วเร็ว เออ คุยกับวัวเด้อ อืม เพื่อนไปไหนหมดวันนี้มันมีแดดเด้ แดดออกมามันก็น่าเดินน่าเที่ยวเด้ มีแสงแดดแต่ก็ยังหนาวอยู่นะฉันก็ใส่เสื้อลายพื้นอยู่ วันนี้มาด้านหน้าบ้านเมื่อวานไปหลังบ้าน ถ้าไปหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านฉันไปลมตายแค่นี้ฉันก็สิเป็นลมแล้วฉันไปแบกไม้ไงเมื่อกี้นี่ ไปแบกไม้รวมรวมกันไว้พวกนี่เห็นบ่เดี๋ยวฉันต้องกลับมาตัดแล้วเนี่ย กลับมาตัดไอ้นั่น มาตัด หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ โอ้ย วัวร้องแม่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 อยู่เห็นไหม แม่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  <laughs> ไอ้ถั่วดอ ไปหาเพื่อนไปเพื่อนไปไหนพี่ๆไปไหนหมดพี่ๆเขาอยู่หลังบ้านนู่นไอ้นี่มันมาตามแม่เหมียวเนี่ย มันมาหาแมวจรแม่แมวแมวตัวเมีย อันนี้แมวตัวผู้มันจะมาหาตัวเมียไง มันก็มาเฝ้าเขาน่ะ เข้าบ้านเราเด้อลูกเด้อเดินไปเลย ไปเล่นหน้าบ้านแต่ว่าอย่าไปเล่นถนนนะลูกนะ ฮะอย่าไปเล่นถนนเด้อ เออวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเออเข้าบ้านเราเด้อคนเก่งเด้อ เออเด็กดีจังเลยวะ เออโอ้นู่นนเพื่อนเยอะแยะเลยนู่นนู่นอ่ะเต็มหน้าบ้านเลยพอดาเต็มลงหน้าลงรถนั่นน่ะ เพื่อนออกมาเล่นด้วยแล้วมันได้ยินเสียงฉันไงสัตว์น่ะ แมวได้ยินเสียงฉันมันก็ออกโอ้แม่ออกบ้านแล้วโว้ย มีเพื่อนคุยบางทีฉันก็เอาขนม ส่วนมากจะเอาอาหารมาด้วยติดมือมาด้วยไง ให้นั่นแหละตอนเช้าตอนเย็นกลางวันก็ให้ตลอดนั่นแหละแต่ว่า ระหว่างวันไงเขาเห็นว่าแบบก็อยากจะให้ความรู้สึกว่าเออแม่ฉันมาเหมือนเด็กน้อยนะ เออฉันเดินป่าฉันก็จะ เอาขนมเอาเอาอะไรนะอาหารแมวน่ะ ติดสอยห้อยตามมา อืม ฉันก็ไม่มีเพื่อนเนาะฉันก็มีแมวเป็นเพื่อนเนาะ มีแมวมีหมามีนกมีกระรอกเป็นเพื่อน ฉันก็คุยไปตามภาษาฉันนะ จะทำไมกับฉันล่ะ <laughs> จะเอาอะไรกับฉันล่ะ เพราะมันก็นี่ ทำงานจนลืมเวลาแล้วตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วตัวนี่ นี่แหละถ้ามันมีแดดหน่อยฉันก็ได้ทำงานเนาะต่อให้มันหนาวแค่ไหนมันก็ทำมันก็พอยังมีแรงน่ะมัน มันก็อยากเฮ็ดนะพี่น้องหนาวนะไม่ใช่ไม่หนาวหนาวนะ เออเพราะว่าหิมะมันเพิ่งจะตกเนาะ ตกเมื่อวานนี่แต่แบบ ฮะ ปล่อยๆนะพี่น้อง เห็นต้นไม้เขาก็อยากตัดแล้ว ต้อง ได้กลับไปเอา เลื่อยแล้วเนี่ย เป็นอารมณ์อยากตัดต้นไม้อีกแล้ว เออพวงแล้ว ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่ามันไม่มีใบไงฉันก็เลยอยากจะตัดนี่ นี่มันจะตัดง่ายกว่ากันเนาะ แต่มันก็จะแข็งแน่เพราะว่ามัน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 หนาหนาวนะ ไม่หนาหนาวมันก็จะแข็งจักหน่อยเนาะ มันก็แข็งอยู่แล้วไม่เมืองนอกนะพี่น้องหนาหนาว ไอ้เมืองหนาวเนาะต้นไม้เนื้อมันแน่นไง แต่ว่ามันก็สิทนเลื่อยไฟฟ้าได้จังไรจวดจาดจวดจาดนี่ค่อยสิตัดออก เออ หลายต้นอยู่ สิเคลียร์แถวนี้แหละพ่อใหญ่ให้เพิ่นเคลียร์เลาะข้างๆพูนหน้าบ้านพุ่นแต่ข่อยก็สิเคลียร์มาล็อกปอกแปกไปซุมมื้อนี้ อย่าว่ามาล็อกปอกแปกตะกี้หกตึงหลุดเลยมองไม่เห็นใครเลยนะ ฉันนั่นแหละทำลายมันน่ะเป็นพันกว่าต้นพ่อใหญ่จนด่าว้าย เธอตัดต้นไม้ฉันทำไมเยอะแยะขนาดนั้นเลยห่วย ทื่นโลดแล้ววะ ข่อยอยากให้มันสว่างสวัยนะบ้านนี้สว่างคัก ตะกี้บ่เข้าเข้าบ่ได้เด้พี่น้องรอดนี่เดินมาไม่ได้เลยแบบน่ากลัวกลัวจะมีงูกลัวจะอะไรสารพัด มันจะเป็นแบบต้นไม้ที่มีหนามน่ะ มันมันเหมือนนั่นให้ก็หนามบักแทงนายก็หนามเล็บแมวน่ะ ตรงแถวนั้นน่ะนะ ฉันตัดออกเก็บหมดเลยแหละ ให้มันเดินได้น่ะ มามา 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 ข่อยก็เป็นงัวบ่บานแปลงร่างเป็น <laughs> มะงะงะหมอ มา มามา หมอหมอหมอ เอาน้องวัวมากินหน่อยเอาลกวัวมากินหน่อยหมอหมอ เออขอแบ่งลกวัวหน่อยได้ไหมหมอหมอ อ้าว ร้องทำไมล่ะ นู่นเหมียวเยอะแยะอู้เหมียวเยอะเลยอ่ะหน้าบ้านฉันนะ เหมียวเอามาเล่นเลยลูก เหมียวจ๋าเหมียวออกมาเล่นใช่ไหมลูก ออกมารับแดดเยอะเลยอ่ะ มันออกมาจากในป่าพี่น้อง <laughs> อืม ไอ้ไอ้ตาตาคนข้างบ้านนู้นหน้าบ้าน แกมองเห็นฉันนะฉันก็แกล้งมองไม่เห็นแค่ขี้เกียจทักทายคน ฉันก็ก้มลงปกติแกก็วิ่งมาหาฉันนั่นแหละเดินมาหาแต่ว่านี่ฉันก็แกล้งไอ้ฉันก็ทำคลิปไปเลยเลยเนาะฉันก็คุยคนเดียวเขาคงจะว่าอีนี่มันบ้าเปล่า มันพูดคนเดียวนั่นไงตัวหนึ่งจ้าเอลูก จ้าเอไปไหนครับ เหมียวแม่อยู่นี่ครับผม มาหาแม่เร็ว เยอะๆมาหาแม่เร็วหนูไปไหนมาหนูจะไปไหนลูกฮะ มานี่เร็ว มานี่ไหม มานี่เร็วหามามีเร็ว อันนี้มา เออไปไหนมา ฮะ เฮ้ย ลูกๆฉันมานี่ลูกมา มันไปไหนเว้ยทำไมหล่อจังได้หล่อจังลูกเมียนี่หล่อหล่อหล่อ